ดาราสาวชื่อดังเปิดใจอีกครั้งหลังเลิกแฟนหนุ่ม เจอดราม่าหนักพร้อมเผยมีคนคุยใหม่แล้ว เรียกได้ว่าเป็นสามสาวที่ทั้งเก่งและสวยมากค่ะ อย่างก้อยนัตตี้ดรีม และก่อนหน้านี้ก้อยได้ออกมาเปิดเผยว่าได้จบความสัมพันธ์กับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรซึ่งทำเอาเป็นประเด็นต่างๆเกิดขึ้น ล่าสุดนั้นสามสาวได้ไปออกรายการ Club Friday Show ค่ะ ซึ่งทั้งสามสาวเปิดใจเกี่ยวกับความรักของตัวเอง และก้อยก็ได้เปิดใจอีกครั้งว่า ในความรักที่เพิ่งผ่านมานั้นเพราะตัวเองใช้โหมดข้ามปัญหา สื่อสารน้อยจนรักพังค่ะ ซึ่งพิธีกรในตอนนั้นก้อยบอกว่ายังไม่ได้คุยกับเพื่อนใช่ไหม ก้อยบอกว่าใช่ค่ะ เหมือนรอเวลาแป๊บหนึ่ง เหมือนเราช้าๆ นิ่งๆ อยู่กับตัวเองสักพัก จนสัตระได้ คือวันเดียวกัน ก็เลยค่อยๆพิมพ์ว่าเลิกนะ เพื่อนก็เป็นห่วงแต่แบบเราสไตล์เดียวกัน คือเราก็รับรู้ว่าเขาอยู่ข้างๆ ไม่ได้แบบว่าแกเป็นอะไรไหม มันไม่ใช่แบบนั้น ซึ่งพิธีกรบอกว่าเอาจริงๆ ทั้งสองคนรู้แล้วว่าในวันนี้ต้องมาถึง นัตตี้บอกว่าก็ไม่ถึงกับเซอร์ไพรส์แต่ก็ตกใจที่เป็นตอนนี้ สำหรับนัตตี้ไม่คิดว่าก้อยมันจะทำตอนนี้ เพราะเรารู้สึกว่าก้อยมันมีความรักอยู่เยอะ แล้วยังบอกอยู่เลยว่าถ้าก้อยสู้ต่อไปได้ก็ลองดูมันอาจจะดี แต่ไม่คิดว่าจะพอแล้วและไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ค่ะ ซึ่งต่อมาพิธีกรถามว่ามีคนเข้ามาคุยใจ เปิดใจแล้วหรือยัง ก้อยบอกว่าไม่ได้ปิดค่ะ แต่ก็อยู่กับคนที่คุย เรารับรู้ได้ไหมคุยกันเรื่องอะไรอยู่